น้ำในเขื่อนพระราม 6ตอนนี้ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์
วันนี้วันเขื่อนพระราม 6เราระบายน้ำในอัตรา 762 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่าเมื่อวาน นะครับเท่าเมื่อวานแล้วก็ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งอยู่เหนือเขื่อนพระราม 6ตัวนี้ขึ้นไปเนี่ย ซึ่งจะระบายน้ำลงมาเนี่ย เมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่ายโมงลดการระบายน้ำจาก 1,200 เหลือ 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็ น้ำในแม่น้ำป่าสักที่ลดจากการระบายของเขื่อนป่าสักก็จะลดลงเรื่อยๆมาถึงเขื่อนพระราม 6ในช่วงประมาณตอนเย็นของวันนี้นะครับประมาณช่วงเย็นของวันนี้ คาดว่าสถานการณ์ก็คงจะอยู่ในเกณฑ์ที่น้ำลงหรือทรงตัวไม่ขึ้น อีกแล้วนะครับ
ท่านครับและตอนนี้ท้ายเขื่อนจะได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับจากที่ว่าน้ำขึ้นในตอนนี้
คงจะไม่กระทบมากขึ้นแล้วครับก็คือคงจะทรงตัวแล้วนะครับเพราะว่า ฝนก็ไม่ได้ตกในพื้นที่แต่ว่า ช่วงที่2 วันที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีน้ำ เพิ่มขึ้นระดับเพิ่มเพราะว่าฝนตก มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดสระบุรีด้านเหนือเขื่อนไหลลงแม่น้ำป่าสักมาแต่ตอนนี้ก็เราระบายออกหมดแล้วนะครับ สถานการณ์น้ำในเขตอำเภอท่าเรือก็คงจะทรงตัวหรืออาจจะมีแนวโน้มลดลงแล้วครับ เพราะว่าทาง เขื่อนพระราม 6เราก็ ระบายน้ำบางส่วน จากแม่น้ำป่าสักนะแยกเข้าคลองระพีพัฒน์ ที่เห็น ถ้าหันหน้าตามน้ำก็ด้านซ้ายมือของเขื่อน ไป180 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ค่อยๆลำเลียงไป อำเภอภาชีอำเภอหนองแคแล้วก็จะไปลงคลองรังสิต ไปคลองรังสิตไปยูนศักดิ์เสร็จปุ๊บก็จะแยกซ้ายออกไปลงแม่น้ำบางปะกง หนึ่งส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะไปลงคลอง ชายทะเลที่สมุทรปราการ ครับ
และสำหรับท้ายเขื่อนทั้งสองประตูเนี่ยครับจะมีผลกระทบเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ไหมครับให้แบบ
ท้ายเขื่อนพระราม 6ก็คือที่อำเภอท่าเรือ
ครับ
จะมีน้ำท่วมในเขตเทศบาลท่าเรือตลาดท่าเรือซึ่ง ระดับน้ำเนี่ยคงจะทรงตัวแล้วครับคงจะทรงตัวแล้วก็ ทางเขื่อนพระราม 6ก็จะพิจารณาบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมก็คือ ดูความเหมาะสมก็คือระบายเข้าระพีพัฒน์ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ในความจุของคลองไม่ให้ล้นคันคลองออกไปเพราะว่าจะไหลผ่านอำเภอท่าเรืออำเภอภาชีนะครับในเขตอยุธยาแล้วก็ไปที่ อำเภออุทัย ก็เรียนพี่น้องว่าจะบริหารจัดการน้ำให้อยู่ในคลอง ไม่ให้ไหลออก นอกคันล้นออกไปครับ